รีวิวขาจับจอที่แข็งแรงที่สุดรับน้ำหนักได้เยอะถึง สิบห้า กิโลกรัมรองรับจอโค้งจอใหญ่ใหญ่ได้ถึง สี่สิบเก้า นิ้ว ปรับขึ้นลงหมุนซ้ายขวาได้ สามร้อยหกสิบ องศา ใช้งานดีขนาดนี้มาในราคาไม่ถึง สามพัน บาทนี่คือ Bewell Arm Monitor รุ่น Heavy Duty เกิดเป็นนักรีวิวต้องรีวิวได้ทุกอย่าง สวัสดีครับคุณผู้ชมผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอทีครับถ้าหากคุณผู้ชมเป็นคนที่ต้องนั่งทำงานอยู่หน้าเครื่องคอมพิวเตอร์หน้าจอมอนิเตอร์ทั้งวันแล้วคุณไม่เคยใช้ขาจับจอมาก่อนคุณกำลังทำร้ายร่างกายคุณอย่างรุนแรงคุณรู้ไหมครับเพราะคนที่ใช้จอแล้วก็ตั้งอยู่บนขาตั้งของมันวางอยู่บนโต๊ะเวลาคุณทำงานเนี่ยนะครับคุณก็ต้องปรับสรีระของคุณเนี่ยให้เข้ากับแนวระนาบของหน้าจอเริ่มต้นจากไหล่คุณก่อนเลยหลังและไหล่คุณจะต้องงุ้มลงอย่างนี้ก่อนชึบพองุ้มลงเสร็จปุ๊บคอคุณครับคุณก็ต้องปรับคอคุณให้ได้ระนาบเดียวกันกับจอแวบนี่อย่างนี้ออกมาเป็นท่านี้นะฮะเป็นไงครับ อย่าว่าแต่ออฟฟิศซินโดรมเลยครับคอบ่าไหล่ซินโดรมก็เป็นกันมานักต่อนักแล้วบาดเจ็บกันมามากมายแล้วทีเดียวโอ้โหกับคนอีกประเภทหนึ่งเคยใช้ขาจับจอนี่บางคนยกมือเลยผมเคยใช้ขาจับจอครับคนเหล่านี้ก็จะมีประสบการณ์อีกรูปแบบหนึ่งเช่นกันเจอขาจับจอแบบหนีบกับโต๊ะก็ไม่ค่อยอยู่ขาก็ละเกะละกะปรับตำแหน่งก็ยากขึ้นลงปรับซ้ายขวายากไปหมดแถมยังเป็นการจับจอที่ไม่แข็งแรงอีกนั่งนั่งทำงานอยู่จอหล่นใส่หน้าก็มีโอ้โหพังพินาศกันมาเยอะแล้วครับขาจับจอดีๆคุณภาพสูงๆมีไหมมีครับราคาสูงด้วยถ้าคุณอยากได้ขาจับจอที่ดีในราคาไม่สูงนะครับอย่างตัวนี้นี่ฮะจับจอใหญ่ๆรับน้ำหนักเยอะๆจอโค้งจอแบนได้หมดยึดจับกับโต๊ะได้อย่างมั่นคงปรับขึ้นลงซ้ายขวาได้อย่างสะดวกใช้งานได้เป็นอย่างดีทั้งหมดนี้มาในราคาไม่เกิน สามพัน บาทโอเคป่ะถ้าโอเคนี่คือ Bewell Arm Monitor รุ่น Heavy Duty ครับ เรามาดูดีไซน์ของแขนจับจอ Bewell Arm Monitor รุ่น Heavy Duty กันนะครับนี่คือแขนจับจอที่มีความแข็งแกร่งมากรุ่นหนึ่งในท้องตลาดเลยนะครับรุ่นนี้จะมีให้เลือกสองสีนะครับสีขาวกับสีดำนะครับเลือกให้เข้ากับโต๊ะของคุณได้เลย แล้วนอกจากนี้ Bewell ยังมีรุ่นแขนเดี่ยวกับแขนคู่ให้เลือกด้วยสำหรับคนที่อยากจะยึดจอสองจอก็เลือกเป็นรุ่นแขนคู่นะครับแต่วันนี้เราจะรีวิวรุ่นแขนเดี่ยวให้ดูนะครับ เวลาซื้อมาเนี่ยนะครับคุณจะประกอบแล้วก็ติดตั้งง่ายมากๆนะครับเพราะว่าทาง Bewell เนี่ยเขาออกแบบฐานออกมาเนี่ยเป็นอย่างดีเลยนะครับจะมีฐานที่อยู่ด้านบนส่วนของโต๊ะเนี่ยนะฮะเป็นฐานขนาดใหญ่แบบนี้แล้วด้านล่างก็จะเป็นตัว C-clamp ลงไปเพื่อที่จะยึดติดอยู่กับโต๊ะของคุณนะครับทาง Bewell เนี่ยเขาออกแบบมาดีมากนะครับเขาออกแบบตัว C-clamp มาเนี่ยเผื่อระยะความหนาของโต๊ะด้วยเพราะว่าแต่ละคนอาจจะมีความหนาของโต๊ะไม่เท่ากันคุณสามารถใส่กับโต๊ะที่มีพื้นไม้หนาได้สูงสุดถึง เก้าจุดห้า เซนติเมตรโอ้โห เก้าจุดห้า เซนติเมตรนี่ขนาดนี้เลยนะครับเกือบเกือบคืบหนึ่งแล้วนะครับเชื่อได้ว่าไม่มีโต๊ะไหนหนาไปกว่านี้แล้วล่ะมีข้อแนะนำนิดหนึ่งครับโต๊ะที่คุณจะใช้กับแขนจับจอตัวนี้นะครับตัวพื้นโต๊ะเนี่ยจะต้องมีความแข็งแรงสักนิดหนึ่งเพราะไม่งั้นยึดแล้วขันแน่นๆเข้าไปเนี่ยอาจจะยุบหรืออาจจะเสียหายได้นะครับอย่างที่เรารีวิวกันในวันนี้นะครับตัวโต๊ะเราก็ใช้โต๊ะของ Bewell ซึ่งพื้นโต๊ะของเขาเนี่ยแข็งแรงมากๆเลยนะครับ ยิ่งถ้าใช้เข้าชุดกันกับชุดเก้าอี้ทำงานของ Bewell ด้วยนี่โอ้โหเรียกว่าครบเซตกันเลยทีเดียว การติดตั้งเข้ากับจอเขาก็ใช้รูยึดแบบมาตรฐานเลยนั่นก็คือมาตรฐาน Mount Versa Mount Versa จะมีสองขนาดก็คือ เจ็ดคูณเจ็ด เซนติเมตรกับ สิบคูณสิบ เซนติเมตรนะครับจอของคุณเป็นระยะรูขนาดไหนก็ใส่น็อตเข้าไปเสร็จแล้วยกมาเสียบเข้ากับแขนจับจอแล้วล็อกฟึบถอดเข้าถอดออกง่ายมากนะครับ ก่อนใช้งานนะครับคุณต้องตั้งค่าความหนืดของแขนจับจอตัวนี้ให้เหมาะสมกับน้ำหนักของจอคุณก่อน อย่างที่เราสาธิตอยู่ตอนนี้นะครับเราใช้เป็นจอมอนิเตอร์ขนาดสามสิบสองนิ้วซึ่งจะมีน้ำหนักอยู่ประมาณเกือบเกือบหกกิโลกรัมพอติดตั้งยึดจอเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็ต้องมาตั้งค่าซึ่งแกนตั้งค่าจะอยู่ตรงนี้ครับเขาจะมีน็อตหกเหลี่ยมอยู่ตรงนี้ด้านบนแล้วให้ประแจหกเหลี่ยมมาด้วยคุณต้องมาขันน็อตตัวนี้เพื่อให้แถบรับน้ำหนักเนี่ยของแขนจับจอตัวนี้นะครับเขาจะมีมาตรวัดอยู่ด้านข้างนี้นะครับคุณจะเห็นเลยว่ามีเลขหกเลขสิบเลขสิบห้าอยู่อย่างจอตัวนี้หนักประมาณหกกิโลกรัมเราก็หมุนน็อตตัวนี้นะครับให้ลงมาให้ขีดสีแดงอยู่ในระดับเลขหกพอได้ระดับกันแล้วเนี่ยนะครับแขนตัวนี้นะครับจะสามารถปรับขึ้นลงและรับน้ำหนักจอได้อย่างเสถียรนี่นะฮะคุณสามารถปรับขึ้นลงแบบนี้ได้เห็นไหมครับแล้วพอคุณปล่อยมือนะครับไม่ว่าคุณจะปรับไปทางไหนก็ตามพอคุณปล่อยมือจอจะอยู่นิ่งๆขาจะอยู่นิ่งๆไม่มีการไหลเด็ดขาดนี่นะฮะแล้วเขารับน้ำหนักได้สูงสุดขนาดไหนเหรอนี่ไงดูที่มาตรวัดเนี่ยที่เขาบอกเอาไว้มีสูงสุดถึงเลขสิบห้าเลยแสดงว่าแขนจับจอตัวนี้นะครับสามารถรับน้ำหนักได้สูงสุดถึงสิบห้ากิโลกรัม สิบห้ากิโลกรัมนี่จอใหญ่ขนาดไหนโอ้โห ในสเปคเขาบอกว่าจอใหญ่ระดับ สี่สิบเก้า นิ้วนะครับ โอ้โห นั่นมันจะเป็นจอทีวีอยู่แล้ว ไม่ใช่จอมอนิเตอร์แล้วล่ะ จอใหญ่ระดับ สี่สิบเก้า นิ้ว น้ำหนักสูงสุด สิบห้า กิโลกรัม ยังเอาอยู่ครับ นี่คือขาที่ Heavy Duty สมชื่อมากๆเลยนะครับ สามารถรับน้ำหนักจอใหญ่ๆขนาดนั้นได้นะครับ พูดปากเปล่า บางคนอาจจะไม่เชื่อ วันนี้ผมมีจอขนาด สี่สิบเก้า นิ้ว น้ำหนักเรียกว่าปริ่มเลยแหละ สิบสี่จุดห้า กิโลกรัม แล้วเป็นจอโค้งด้วย <laughs> นี่ จอโค้งนี่น้ำหนักทิ้งมาด้านหน้าเยอะกว่าเดิมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราติดตั้งให้ดูเลยพิสูจน์ให้ดูว่ารับน้ำหนักได้จริงไหมสำหรับแขนจับจอตัวนี้ อ่ะ ทีมงาน set up ครับ นี่เป็นไงครับคุณผู้ชมประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่คือจอซัมซุงขนาด สี่สิบเก้า นิ้วแล้วเป็นจอโค้งด้วยเห็นไหมครับใส่กับขาตั้งของ Bewell รุ่น Heavy Duty นะครับได้สบายๆเลยปรับซ้ายปรับขวาปรับขึ้นลงได้รับน้ำหนักได้ถึง สิบห้า กิโลกรัมจอนี้นี่คือเต็มพิกัดเลยนะครับ สิบสี่จุดห้า กิโลกรัมเรียกว่าแขนจับจอของ Bewell เนี่ยเอาอยู่อย่างแน่นอนพิสูจน์กันให้เห็นกันจะๆเลยโอ้โหเป็นไงนี่ถ้าเทรดหุ้นหรือว่าตัดต่อวิดีโอนี่นะครับเรียกว่าเพลิดเพลินเลยล่ะเล่นเกมก็สุดยอดไปเลย กลับมาอธิบายกันต่อขออนุญาตเก็บจอ สี่สิบเก้า นิ้วไปก่อนนะ <laughs> เพราะว่าขนาดจอมันใหญ่มากนะครับเดี๋ยวจะบังไม่เห็นหน้าผมซะก่อนกลับมาใส่จอ สามสิบสอง นิ้วเหมือนเดิมนะครับทีนี้เรามาดูคุณสมบัติของแขนจับจอตัวนี้นะครับเขาปรับขึ้นลงนะครับโยกซ้ายขวาหมุนไปในทิศทางต่างๆได้เนี่ยนะฮะด้วยโช้คแก๊สสปริงที่อยู่ในแขนจับจอตัวนี้นะครับทำงานได้ดีมากๆนะครับรองรับน้ำหนักได้ดีแล้วก็ปรับขึ้นลงได้อย่างนุ่มนวลปรับละเอียดละเอียดได้เลย ปรับอะไรได้บ้างหมุนซ้ายขวาโยกแขนเนี่ยสลับกันได้นะครับเบี่ยงการรับน้ำหนักได้หรือว่าปรับระยะขึ้นลงได้หมุนจอได้ด้วยคุณจะใช้จอแบบแนวตั้งแนวนอนปรับขึ้นปรับลงซึ่งตรงนี้แหละจะตรงกับหลักของ ergonomic เลยนะครับ ถ้าคุณสามารถปรับระดับของหน้าจอนะครับให้อยู่ในระดับเดียวกันกับสายตาของคุณไม่ว่าคุณจะยืนทำงานหรือว่าคุณจะนั่งทำงานนะครับคุณก็จะสามารถทำงานได้อย่างถูกสุขลักษณะถูกหลักสรีรศาสตร์โรคออฟฟิศซินโดรมปวดเมื่อยคอบ่าไหล่อะไรก็จะหายไปเป็นปลิดทิ้งเลยทีเดียวแถมยังเปลี่ยนอิริยาบถได้ง่ายด้วยนะครับอยากจะลุกขึ้นมายืนอยากจะเปลี่ยนกลับไปนั่งเนี่ยอันนี้ถือว่าถูกหลักมากๆเลย แล้วแขนจับจอของ Bewell รุ่นนี้นะครับออกแบบมาดีมากคุณผู้ชมเห็นไหมครับว่าที่แขนจับจอของเขาเนี่ยมีตัวเก็บสายไฟและสายจอให้ด้วยนี่ผมรวบสายจอสายไฟของจอนะครับรวบเข้ามาเก็บใต้นี้นะครับทำให้โต๊ะคุณเนี่ยดูเป็นระเบียบมีพื้นที่ในการใช้งานมากยิ่งขึ้น มีข้อสังเกตเล็กน้อยนะครับถ้าหากคุณอยากจะใช้จอแนวตั้งจอที่คุณจะใช้เป็นแนวตั้งเนี่ยจะต้องมีขนาดไม่เกิน สี่สิบสี่ นิ้วเพราะว่ามันจะเกินความสูงของแขนจับจอตัวนี้ครับแขนจับจอตัวนี้ยืดสุดแล้วเนี่ยบิดมาเป็นแนวตั้งเนี่ยระยะมันจะไม่พอสำหรับจอ สี่สิบสี่ นิ้วแต่ผมเชื่อว่าจอขนาด สามสิบสอง นิ้วเนี่ยนะฮะถ้าจะใช้แนวตั้งกำลังดีเรียกว่าบิดมาปุ๊บเนี่ยเป็นแนวตั้งเรียกว่ากำลังสวยเลยแหละนะครับ จากการทดลองใช้งานนะครับผมว่าแขนจับจอ Bewell รุ่น Heavy Duty ตัวนี้นะครับใช้งานได้ work มากๆเลยนะครับลองใช้งานดูสักพักหนึ่งเนี่ยก็ค้นพบว่าการติดตั้งจอเนี่ยมั่นคงแข็งแรงมากๆปรับขึ้นลงสะดวกหมุนซ้ายหมุนขวาปรับตำแหน่งเนี่ย smooth มากๆเลยนะครับแล้วผมก็ลดอาการปวดเมื่อยคอบ่าไหล่ลงได้เยอะเลยนะครับไม่ต้องไปนวดแผนโบราณอีกต่อไป <laughs> เป็นไงฮะแขนจับจอดีๆแบบนี้น่าใช้ไหมครับได้เวลาบอกราคาแล้วนี่แขนจับจอ Bewell Arm Monitor รุ่น Heavy Duty นะครับรุ่นนี้จะมีสองสีให้เลือกนะครับสีขาวกับสีดำนะครับรุ่นแขนเดี่ยวราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท บอกราคารุ่นแขนคู่ไปด้วยสำหรับคนที่อยากจะจับสองจอนะครับรุ่นแขนคู่ราคา สี่พันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ ราคาดีมากเลยนะจ่ายไม่ถึง สามพัน บาทแต่ได้แขนจับจอที่รับน้ำหนักและมีความมั่นคงได้ดีขนาดนี้นะครับรับประกันสองปีเต็มนะฮะดูแลหลังการขายยอดเยี่ยมเลยนะครับไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าผมรู้จักกับเจ้าของแบรนด์นี้ดีนะครับใครมีปัญหาแล้วเคลมไม่ได้มาบอกผมเดี๋ยวผมไปช่วยเคลมให้ <laughs> ใครอยากได้นะครับแขนจับดีๆแบบนี้นะครับไปหาสั่งซื้อได้ตามช่องทางออนไลน์ดังต่อไปนี้ Bewell Official Store ใน Shopee และ Lazada หน้าเว็บไซต์ บีเวลสไตล์ ดอท คอม หรือจะไปหาซื้อที่หน้าร้านนะครับเขาจะมีเป็น Bewell Ergonomic Space มีทั้งหมด เก้า สาขาด้วยกัน เก้า สาขานี้อยู่ที่ไหนบ้างเดี๋ยวลงไปดูใน description ด้านล่างนะครับหรือจะไปหาซื้อที่ศูนย์รวมเฟอร์นิเจอร์ชั้นนำนะครับอย่างเช่น Home Pro เอส บี Design Square Power Buy Loft Medium and More และ Office Mate ใครที่ไม่เคยใช้แขนจับจอจงใช้ซะและใครที่เคยเจ็บช้ำน้ำใจกับแขนจับจอกากๆที่คุณเคยซื้อมาเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้ซะ Bewell Arm Monitor รุ่น Heavy Duty